การศึกษาดีส่องโปรไฟล์โน้ตวิเศษ ทายาทหมื่นล้าน ว่าที่เจ้าบ่าวแพทริเซีย ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าบ่าวคนล่าสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ว่าที่เจ้าบ่าวของนางเอกสาวลูกครึ่งแพทริเซียกู๊ดโดยฝ่ายชายได้ขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ประเทศอังกฤษ และได้จัดงานปาร์ตี้สละโสดไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสำหรับประวัติของหนุ่มโน้ตนั้นเป็นทายาทหมื่นล้านของคุณวินัย คุณอุไรวรรณ รังสีสิงห์พิพัฒน์เจ้าของบริษัทเลเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทย ซึ่งเป็นธุรกิจผลิตอุปกรณ์แสงสว่างอันดับต้นๆของประเทศไทย โดยดำเนินการมาแล้วกว่า 40 ปี และยังมีอีกหลายบริษัทในความดูแล เป็นน้องชายแท้ๆของน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์สามีของซุปตาสาวชื่อดังชมพู่อารยา นอกจากนี้ยังมีพี่สาวอีก2คนคือนภาวิไลรังสีสิงห์พิพัฒน์และดร.รัฐวิไลรังสีสิงห์พิพัฒน์หนุ่มโน้ตเป็นนักเรียนนอกเรียนจบ high school ที่ออสเตรเลีย จากนั้นก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่อังกฤษ สาขาวิศวะเครื่องกล มหาวิทยาลัย University College London ก่อนจะไปต่อปริญญาโท เรียนจบถึง2ใบ คือสำเร็จการศึกษาสาขาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยคิงตัน และสำเร็จการศึกษาหลักสูตรปริญญาบริหารธุรกิจ มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัย Imperial College London